อันนี้ มารีวิวเรื่อง ล้างถังนะครับ ด้วยน้ำส้มสายชูเข็ดนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้1คืนนะครับ ก็ตามสภาพครับที่ดูครับ ก็รู้สึกว่าจะ ออกนะครับ ออกเยอะด้วย คราวนี้เราต้องไปล้างน้ำแล้วก็เช็ดให้แห้ง นะฮะ วิธีการล้างน้ำเราก็นี่เลย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนที่เทออกลืม นะฮะเอาอย่างนี้เลยครับ น้ำใส่ไป ล้างกรดส้มออก แล้วเราค่อยเอาไปเช็ดนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดออกก่อนแล้วกัน